วันนี้น้ำสวยจัง อากาศก็ครึ้มๆฝนจะตกหรือเปล่าเนี่ย มาดูซิว่าน้ำเช้าวันนี้ผมจะโดนตัวหรือเปล่าครับ มาแล้วหนึ่งแต้ม น้ำเช้ามีตัว ไซส์สวยๆเลยครับ ตัวที่สองตามมาติดๆเลยโอ้ยหลุด หลุดหลุดครับ หลุดครับ โอ้โหเสียดาย หลุดไปแล้ว จะถึงตัวอยู่แล้วหมึกดันมาหลุด อ้าวโดนแล้วครับ ฝูงเข้าหรือเปล่าเนี่ย ตัวที่สองครับ โดนอีกแล้วโหรอบนี้โดนไกลมากอะ หวังว่าคงไม่หลุดอีกนะ ไซส์สวยอยู่ครับ มาตกชายฝั่งแบบนี้บางทีมันก็เหงาเหมือนกันนะเนี่ย มองดูนู่นมองดูนี่ ยิ่งไม่มีตัวยิ่งเหงาครับเนี่ย ขุดกันต่อไป หลังจากที่เราตีมาสักพัก ก็ไม่โดนตัวเลยครับเนี่ย ไปหมดแล้วมั้ง หมึกจ๋าอยู่ไหนกัน ไม่เห็นหน้าหน่อยสิ โอ้ย โดนแล้ว ตัวที่สี่ โอ้สายสวย ยังพอมีตัวให้เราได้เล่นบ้างครับ